เปิดเรื่องมาจะเป็นฉากที่มิมิโกะถูกจับ ร้องเรียกให้หน้ากากแอ็คชั่นมาช่วยที ผู้ที่จับตัวเธอมาก็คือปีศาจซอมบี้ แล้วหน้ากากแอ็คชั่นก็ปรากฏตัวขึ้น หน้ากากแอ็คชั่นมาแล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่าลูกสมุนของปีศาจซอมบี้ก็พุ่งเข้ามา หน้ากากแอ็คชั่นก็ใช้แอ็คชั่นโรลลิ่งธันเดอร์จัดการไปได้อย่างสวยงาม แต่แล้วเมื่อหน้ากากแอ็คชั่นกระโดดม้วนตัวลงมาที่พื้น พื้นก็เกิดระเบิดขึ้นทำให้ผู้กำกับต้องสั่ง cut เพราะนี่มันไม่มีในบทนี่นา ภายในกลุ่มควันที่เกิดระเบิดปรากฏร่างของใครคนหนึ่ง มันได้ขโมยแอคชั่นสโตนของหน้ากากแอ็คชั่นไป แล้วมันก็จากไป แล้วทุกคนในกองถ่ายก็เข้ามาช่วยหน้ากากแอ็คชั่นดูเหมือนว่าข้อเท้าจะพลิก ผู้กำกับจึงว่าที่เหลือใช้ stand-in แสดงแทนก็แล้วกัน ทุกคนก็สงสัยว่าหลุมที่เกิดจากการระเบิดนี้มันคืออะไรกันนะ แก๊งชินจังที่มีมาซาโอะ เนเน่จัง และโบมาที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อมาซื้อช็อกโกบี เมื่อมาซาโอะเปิดดูการ์ดข้างในก็ได้เป็นการ์ดหมายเลข 41 หัวหน้าปีศาจลิงแม็กกิกิ มาซาโอะมีการ์ดแบบนี้อยู่แล้ว 5 ใบ ชินจังชมว่ามาซาโอะชอบการ์ดใบนี้ จึงจะขอตั้งฉายามาซาโอะให้ว่ารัฐมนตรีลิงแม็กกิกิ มาซาโอะไม่ชอบชื่อนี้ งั้นชินจังจะขอเปลี่ยนเป็นเจ้าหน้าแดงแล้วกัน จนเนเน่ต้องมาบอกให้ชินจังพอได้แล้ว มาซาโอะเป็นนักสะสมการ์ด เขามีการ์ดอยู่ 36 ใบ ส่วนชินจังมีอยู่ 9 ใบ โบจังจึงหยิบอัลบั้มใส่การ์ดออกมาอวดบ้าง โบจังมีประมาณ 50 ใบ ในนั้นมีการ์ดเท่ๆเต็มเลย ชินจังจึงหยิบไปเปิดดู ทำให้โบจังต้องเอาสมุดเก็บ เพราะกลัวชินจังแย่งไป เนเน่จังก็มีการ์ดด้วยนะ เป็นรูปมิมิโกะ ชินจังก็หยิบการ์ดที่มีหน้ากากแอ็คชั่นออกมาชม ทำให้มาซาโอะต้องรีบเก็บการ์ดของตัวเอง คาซามะที่เห็นกลุ่มเพื่อนก็เข้ามาร่วมวงด้วย แต่เขาไม่ชอบสะสมการ์ดเหมือนเด็กๆ ถ้าสะสมการ์ดของหน้ากากแอ็คชั่นถึงหมายเลข 100 ก็จะได้ชุดแปลงร่างของหน้ากากแอ็คชั่นด้วยนะ แต่ว่าการ์ดที่เป็นเลขเบิ้ลจะเป็นของหายากมากกว่าการ์ดวายร้าย ชินจังจึงแซวคาซามะคุงว่าไม่ได้สะสมการ์ดแต่รู้เรื่องดีจังเลยนะทำให้คาซามะต้องขอตัวไปโรงเรียนกวดวิชาภาษาอังกฤษแล้วเจอกันนะ จริงๆ แล้วคาซามะก็สะสมการ์ดอยู่นะ แต่มีแค่ 8 ใบเท่านั้นเอง คุณแม่ไม่ค่อยยอมซื้อช็อกโกบีให้ เมื่อชินจังกลับมาบ้านก็ต้องโดนคุณแม่มิสเอะดุเอา เพราะชินจังกลับบ้านช้า แม่บอกให้กลับบ้านไม่เกิน5 โมงไง เมื่อชินจังได้ยินดังนั้นก็รีบวิ่งไปที่ทีวี เนื่องจากหน้ากากแอคชั่นกำลังจะ on air แล้ว เร็วเข้าชินจัง แต่ชินจังหารีโมททีวีไม่เจอ มันอยู่กับคุณแม่นี่เอง มิสเอะไม่ยอมให้รีโมทกับชินจัง แต่ชินจังก็หาวิธีเปิดทีวีจนได้ ก็เปิดที่สวิตช์นี่ไง แล้วสงครามเปลี่ยนช่องระหว่างชินจังกับมิสเอะก็เริ่มขึ้น ต่างคนต่างก็ไม่ยอมกัน จนมิสเอะไปดึงปลั๊กทีวีออก ชินจังก็ทำได้บ้าง เขาจึงไปดึงปลั๊กหม้อหุงข้าวออก ตามด้วยปลั๊กตู้เย็นที่ดึงออกยากๆ จนคุณแม่ต้องยอมใจอ่อนให้ไปดูหน้ากากแอคชั่นได้ในที่สุด และแล้วหน้ากากซอมบี้ก็พ่ายแพ้ให้กับหน้ากากแอคชั่นช่วยมิมิโกะได้ในที่สุด ตราบใดที่โลกนี้มีคนชั่วจงสู้ต่อไปนะมิมิโกะว้าฮ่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 าชินจังที่อยู่หน้าทีวีก็รู้ได้ทันทีว่าหน้ากากแอคชั่นเป็นตัวปลอม แล้วมิสเอะก็ปิดทีวีมันปรากฏภาพของคนที่ขโมยแอคชั่นสโตนของหน้ากากแอคชั่นไป แล้วชินโนสเกะก็พาเจ้าชิโร่ไปเดินเล่น แย่ละสิมิสเอะลืมเสียบปลั๊กหม้อหุงข้าว แล้วคุณพ่อฮิโรชิก็กลับมาบ้าน เขาซื้อหนังสือหน้ากากแอคชั่นมาฝากชินจังด้วย มันจะทำให้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหน้ากากแอคชั่นเลยนะ มื้อค่ำวันนั้นครอบครัวโนฮาร่าก็ได้กินข้าวไม่สุกกัน เช้าวันต่อมาชินจังอยู่ในห้องน้ำอ่านหนังสือหน้ากากแอคชั่น ถ้าไม่มีแอคชั่นสโตนหน้ากากแอคชั่นก็จะกลับบ้านไม่ได้ สิ่งนี้ทำให้ชินจังขึ้นรถบัสของโรงเรียนไม่ทัน มิสเอะจึงต้องปั่นจักรยานไปส่งชินจังที่โรงเรียนแทน วันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนปิดเทอม ครูใหญ่จึงประชุมนักเรียนอนุบาลทุกคน เด็กๆ จึงใช้โอกาสนี้คุยกันเรื่องหน้ากากแอคชั่นที่ออกอากาศเมื่อวาน ชินจังว่านั่นเป็นหน้ากากแอคชั่นตัวปลอม และหลังจากจบหน้ากากแอคชั่นก็มีอะไรแปลกๆโผล่ออกมาด้วยทำให้เหล่าเด็กอนุบาลพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ไปทั่ว ระหว่างทางกลับบ้านมิสเอะก็พาชินจังไปจ่ายตลาดด้วย แล้วทั้งสองก็พบร้านขนมลับแห่งหนึ่ง ชินจังก็หยิบช็อกโกบีมากล่องหนึ่งแล้วแกะดูทันที ข้างในเป็นการ์ดทองที่ส่องแสงแวววาว มันเป็นการ์ดหมายเลข 99 เมื่อสองแม่ลูกจากไป คุณยายก็เปิดเผยตัวว่าเป็นมิมิโกะนั่นเองที่ปลอมตัวมา ทั้งสองคนเลือกชินจังเป็นผู้กอบกู้โลก คืนนั้นครอบครัวโนฮาร่าวางแผนที่จะไปทะเลกันในวันรุ่งขึ้น เหตุที่ฮิโรชิอยากไปก็เพราะว่าตอนขากลับบ้านโดนมนต์สะกดของมิมิโกะเข้าไป เช้าวันต่อมาบนถนนที่มุ่งสู่ทะเลในอีก 2 กิโลเมตร รถติดยาวเหยียด วันหยุดใครๆก็อยากไปทะเลกันสินะ ฮิโรชิจึงตัดสินใจเลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปทางลัดซะเลย แล้วครอบครัวนี้ก็มาถึงทะเลจนได้ที่มีหน้ากากแอคชั่นตัวใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ ทุกคนจึงเดินเข้าไปสำรวจข้างใน ที่นี่คือสวนสนุกหน้ากากแอคชั่น คนเฝ้าสถานที่พาพ่อแม่ลูกมาที่เครื่อง time machine คิตะคาสึคาเบะหมายเลข 6 แล้วทั้ง3คนก็เข้าไปนั่งในยาน เมื่อวางการ์ดลงไป ยานก็ออกเดินทาง ระหว่างทางพวกเขาก็ต้องตกใจที่เห็นพวกเขาอีกคนนั่งยานสวนออกไป ทั้ง3คนออกจากสวนสนุกก็เป็นเวลาพระอาทิตย์ตกดิน ทุกคนอยู่ในสภาพที่อิดโรยจึงเดินทางกลับบ้านกัน ฮิโรชิกับมิสเอะดูเหนื่อยล้า ชินจังก็หลับไปแล้ว ทุกคนจึงเข้านอน เช้าวันรุ่งขึ้นฮิโรชินั่งขี้อ่านหนังสือพิมพ์ก็ต้องโต๊ะกระจายกับข่าวที่ว่าตอนนี้โลกกำลังตกอยู่ในอันตราย รีบกลับมาสิหน้ากากแอคชั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วคุณพ่อก็ไปทำงาน ชินจังมารอรถโรงเรียนที่หน้าบ้าน รถโรงเรียนมาช้าจัง แล้วฮิโรชิก็วิ่งหน้าตั้งกลับมาที่บ้าน บอกว่าทุกคนในเมืองแปลกไปหมดเลย ทุกคนใส่ชุดรัดรูปกันหมดเลย แล้วก็มีรถเก๋งสภาพพังยับเยินพุ่งเข้ามา จากนั้นก็มีคนแต่งตัวประหลาดสองคนลอยตามมา คนประหลาดสองคนเตรียมโจมตีครอบครัวโนฮาร่า แต่ริริโกะก็ออกไปจากรถช่วยครอบครัวนี้เอาไว้ได้ด้วยกระสุนโมจิ ริริโกะขอร้องให้ช่วยพวกเราด้วย เธอแนะนำตัวเองว่าชื่อริริโกะเป็นคู่หูที่น่ารักของหน้ากากแอ็คชั่น ชินจังก็เอาการ์ดทองให้ดูขอลายเซ็นหน่อยครับ ริริโกะก็รู้ได้ทันทีว่าคนคนนี้คือคนที่มิมิโกะส่งมาจากโลกคู่ขนาน แล้วด็อกเตอร์คิตาคาสึคาเบะก็ออกมาจากรถ ริริโกะจึงเข้าไปช่วยพยุง ด็อกเตอร์ไม่เป็นอะไรมากหรอกแค่ปวดขี้น่ะ ครอบครัวนี้จึงพาทั้งสองคนเข้าไปในบ้าน ตอนนี้โตเกียวกำลังถูกบุกรุกจากมนุษย์ต่างดาวที่เป็นมหันตภัยร้ายแรง ผู้สื่อข่าวคนนี้หลุดรอดจากการโจมตีของมนุษย์ต่างดาวที่ควบคุมเมืองหลวงเอาไว้ ชาวเมืองต่างใส่ชุดรัดรูป และก็ทำท่าทางแปลกๆกันทั้งชายหญิงและคนชรา แล้วผู้สื่อข่าวคนนั้นก็โดนล้อม แล้วก็โดนเสกให้ใส่ชุดรัดรูปทำท่าทางแปลกๆไปอีกคน ริริโกะจึงเล่าว่ามันเป็นแบบนี้มาเมื่อ1 สัปดาห์ก่อน มีอยู่วันหนึ่งมันมาจากอวกาศ จากนั้นทุกคนก็ค่อยๆโดนลำแสงรัดรูป กลายเป็นคนใส่ชุดรัดรูปกันหมดเลย รัฐบาลเองก็ออกมาป้องกัน โดยส่งกองกำลังปกป้องตนเองมา แต่วิทยาการของศัตรูมีมากกว่าหลายเท่า ทั้งทางทหารและการเมือง เลยทำให้ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ชินจังเคาะประตูห้องน้ำที่มีด็อกเตอร์นั่งขี้อยู่ เขาเหลือบไปเห็นลูกอมที่วางอยู่หน้าห้องน้ำจึงแกะออกมาหยิบใส่ปากซะเลย ริริโกะอธิบายต่อว่าพวกคุณถูกส่งมายังโลกคู่ขนานโดยการ์ดเป็นผู้เลือก เพื่อให้มาช่วยโลกใบนี้ เพราะว่าหน้ากากแอคชั่นตัวจริงไปประจำการที่โลกของพวกคุณ เพื่อไปออกรายการทีวี นี่มันเหมือนกับหนังที่สร้างจากการ์ตูนเลย เมื่อด็อกเตอร์ขี้แตกเสร็จออกจากห้องน้ำก็โวยวายทันทีว่า Action Stone สำรองของเขาหายไป ชินจังที่ตกใจก็เผลอกลืน Action Stone ที่คิดว่าเป็นลูกอมลงท้องไปแล้ว ถ้าไม่มีสิ่งนี้หน้ากากแอคชั่นจะกลับมายังโลกนี้ไม่ได้นะ และพวกคุณก็จะกลับโลกเดิมไม่ได้ด้วย ครูใหญ่โรงเรียนอนุบาลฟุตาบะก็ขับรถโรงเรียนมารับที่หน้าบ้าน เมืองนี้มันอันตราย เขาจึงมาที่นี่เพื่ออพยพพวกเด็กๆ ทุกคนจึงขึ้นไปยังรถโรงเรียน แต่ชินจังจะไปพาชิโร่มาด้วยทำให้ขุนนางทีแบทที่ตามหาตัวคิตะคาสึคาเบะเจอจนได้ เขามาที่นี่เพื่อมาเอา Action Stone อีกชิ้นที่เหลือ ชินจังผู้มาถึงก็ใช้ท่าจิ้มทะลวงสหัสวัตใส่รูตูดไปหนึ่งดอก ขุนนางทีแบทถึงกับฟินจนล้มลง แล้วชินจังก็ขึ้นรถ รถก็ขับหนีออกไป ระหว่างทางครูมัตสึสกะก็กระโดดมาขวางหน้ารถเอาไว้ เธอขอติดรถไปด้วย เธอเล่าว่าตอนที่กำลังทำงานอยู่ที่โรงเรียนก็มีพวกชาวชุดโจมตี ด็อกเตอร์จึงเสนอให้ไปที่ห้องวิจัยลับของเขา แล้วรถโรงเรียนก็พามาถึงฐานลับบนภูเขา เมื่อมาถึงที่นี่ฝูงศัตรูเองก็กำลังมุ่งหน้ามาศูนย์วิจัยแห่งนี้แล้ว ด็อกเตอร์จึงสั่งให้เปิดใช้งาน barrier ป้องกัน ฝูงศัตรูก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ครูมัตสึสกะก็เปิดเผยตัวตนว่าจริงๆ แล้วเธอเป็นสายลับของเลดี้สเตรัสหน้าท้อง จากนั้นนางก็ทำการปลดล็อก barrier ทำให้เลดี้สเตรัสหน้าท้องทั้ง 3 คนบุกเข้ามาได้ พร้อมกับลูกสมุนอีกเป็นขโยง จากนั้นพวกมันก็ทำการเปลี่ยนทุกคนมาใส่ชุดรัดรูป คนที่หนีรอดมาได้มีเพียงริริโกะ มิซาเอะ ชินจัง และชิโร่ ริริโกะจึงบอกว่ามีเพียงวิธีเดียว ชินจูกุที่มียานอวกาศของปีศาจชุดรัดรูปจอดอยู่ เป็นทางเข้าจากโลกที่พวกคุณอาศัยอยู่ ถ้าเอา Action Stone ไปที่นั่นได้ หน้ากากแอคชั่นก็จะกลับมายังโลกนี้ได้ แล้วก็ให้หน้ากากแอคชั่นจัดการกับปีศาจชุดรัดรูป วิธีที่จะไปถึงที่นั่นก็คือให้ชินโนสุเกะปั่นจักรยานสามล้อพิเศษที่ด็อกเตอร์คิตะคาสึคาเบะสร้างขึ้นมา เพื่อบินไปถึงที่นั่น หมวกนิรภัยเป็นอุปกรณ์ขับอัตโนมัติ ชินจังก็สวมมันให้กับชิโร่ ชิโร่ก็พูดได้ เอาละออกเดินทางเลย ชินจัง แล้วชินโนสุเกะก็เริ่มปั่นรถสามล้อจนมันบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เลดี้สเตรัสหน้าท้องรู้ว่ามีคนเอา Action Stone หนีออกไปจากจอเรดาร์จึงตามไป แล้วชินจังก็โดนโจมตีจากสามสาวเลดี้สเตรัสหน้าท้อง ชินจังหนีพลางหลบหลีกด้วยอาการร้อนรน จนชิโร่แนะนำให้กดปุ่มสีฟ้า กระสุนม่านควันก็พุ่งออกมาจัดการศัตรู แต่มันก็ทำอะไรศัตรูไม่ได้ ทีนี้ชินจังจึงลองกดปุ่มสีเหลือง แล้วรถสามล้อก็แปลงร่างเป็นช้าง แต่ก็ยังถูกโจมตีอยู่ดี ชินจังจึงกดอีกปุ่ม ทีนี้ช้างติดโทโบบินฉิวเลยล่ะ แต่สามสาวเลดี้สเตรัสหน้าท้องก็เร่งเครื่องตามมาอย่างไม่ลดละ จนเครื่องรับไม่ไหวเกิดระเบิดขึ้นในที่สุดสามสาวลอยเคว้งอยู่กลางอากาศก่อนจะตกลงสู่พื้นดินเบื้องล่าง แต่ก็ได้ชินจังมาช่วยชีวิตเอาไว้ เมื่อชินจังมองเห็นยานอวกาศของปีศาจชุดรัดรูป คุณนางทีแบ็กก็บินเข้ามา ชินจังบินหนี ทีแบ็กก็ยิง missile ตามไป ชินจังก็เลยขี่มันซะเลย แล้วก็พุ่งเข้าไปหาทีแบ็กตูม เมื่อยานพาหนะของชินจังมาถึง มันก็พังลงจากแรงระเบิดเมื่อตะกี้นี้ ชินจังจึงสั่งให้ชิโร่รออยู่ที่นี่ ตัวเองจะลุยเข้าไปเองคนเดียว แล้วชินจังก็เดินทางมาเจอกับปีศาจชุดรัดรูป มันจะถอดหน้ากากออก ชินจังก็พุ่งเข้ามาหา พี่สาวสวยจังเลย ปีศาจชุดรัดรูปจึงจับชินจังได้ โทษทีนะ ฉันเป็นกระเทยย่ะ จากนั้นปีศาจชุดรัดรูปก็ใช้พลังดึงเอา Action Stone ออกมาจากท้องชินจังได้ จากนั้นมันก็ทำลายทิ้งซะ ชินจังจึงอาละวาดจนเท้าไปโดนตุ้มหูของปีศาจชุดรัดรูป และแอคชั่นสโตนอีกชุดก็หลุดออกมา ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ปีศาจชุดรัดรูปขโมยมาจากโลกคู่ขนานเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเอง ถ้าถือเจ้านี่และพูดว่าหน้ากากแอ็คชั่นแล้วหน้ากากแอ็คชั่นก็จะปรากฏตัว เมื่อรู้ดังนั้นชินจังจึงใช้การ์ดส่องแสงไปที่ตาของปีศาจชุดรัดรูป แล้วก็ลองพูดช่วยด้วยหน้ากากแอ็คชั่น แล้วหน้ากากแอ็คชั่นก็ปรากฏตัวออกมา ขอโทษที่ปล่อยให้รอนะชินโนสุเกะคุง ปีศาจชุดรัดรูปจึงเสนอที่จะแข่งปีนกับหน้ากากแอ็คชั่น ใครที่ปีนไปถึงจุดยอดของหอคอยนี้ก่อนแล้วกดปุ่มตรงกลางนั้นได้จะเป็นผู้ชนะ แล้วทั้งสองคนก็ปีนกันขึ้นไปด้านบน ทั้งสองปีนกันขึ้นไปต่อสู้กันไปด้วย จนหน้ากากแอ็คชั่นเสียเปรียบ ชินจังจึงใช้คาถาจิ้มทะลวงสหัสวรรษกับปีศาจชุดรัดรูป มันได้ผลทำให้ทั้งคู่ขึ้นมาและกดปุ่มได้พร้อมกัน ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องมาตัดสินกันด้วยเกมต่อไป ตัดสินกันด้วยดาบ แล้วการดวลดาบของทั้งคู่ก็เริ่มต้นขึ้น จนหน้ากากแอ็คชั่นถอยหลังไม่ได้แล้ว จังหวะนั้นเองหน้ากากแอ็คชั่นก็หลบทำให้ปีศาจชุดรัดรูปเกือบจะตกจากยอดหอคอย ชินจังเห็นดังนั้นก็ทำหน้าตาตลกตลกให้ดู มันได้ผลปีศาจชุดรัดรูปหัวเราะเป็นบ้าจนจะร่วงลงไป แต่ก็ได้หน้ากากแอ็คชั่นมาจับขาเอาไว้ สัญญากันไว้ว่าจะสู้กันด้วยดาบไม่ใช่หรอ ชนะกันด้วยวิธีนี้ก็ไม่สมกับเป็นสุภาพบุรุษไม่ใช่หรอ แล้วปีศาจชุดรัดรูปก็พ่ายแพ้ แต่มันจะไม่ยอมแพ้ หน้ากากแอ็คชั่นจึงว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยนะ ก็ใช่น่ะสิ ฉันเป็นกระเทยนี่ยะ แล้วมันก็แปลงร่างจัดการดาบของหน้ากากแอ็คชั่นจนพัง หน้ากากแอ็คชั่นจึงจำเป็นต้องใช้แอคชั่นบีมแต่มันก็ยังทนทายาทเดินมาบีบคอของหน้ากากแอ็คชั่นได้ ชินจังที่มีแอคชั่นสโตนอยู่ในมือจึงลองปล่อยพลังดูแอคชั่นบีมมันได้ผลแล้วฮีโร่ทั้งสองคนก็ใช้พลังแห่งความยุติธรรมจนสุดกำลังทำให้ปีศาจชุดรัดรูปกลับคืนสู่ร่างเดิมพ่ายแพ้ไปในที่สุดว้าฮ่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 า แล้วปีศาจชุดรัดรูปก็ขึ้นยานอวกาศบินออกไป ชินจังก็คืนแอคชั่นสโตนให้กับหน้ากากแอคชั่นแล้วด็อกเตอร์ก็พาเพื่อนๆของชินจังมาส่งครบทุกคนชินโนสุเกะก็โผเข้ากอดคุณแม่ของเขา แล้วครอบครัวโนฮาร่าก็กลับคืนสู่โลกจริงตามเดิม ที่บ้านครอบครัวโนฮาร่าชินโนสุเกะกำลังอ่านหนังสือหน้ากากแอคชั่นอยู่ในส้วมแอคชั่นสโตนทำให้เดินทางข้ามเวลาได้ แล้วก็มีพัสดุจากหน้ากากแอคชั่นส่งมาให้ ชินจังรีบแกะในทันที ข้างในนั้นเป็นชุดแปลงร่างของหน้ากากแอคชั่นสำหรับชินจัง ชินจังยิงแอคชั่นบีมใส่พ่อกับแม่ ทั้งสองคนก็ล้มลง ชิโร่ก็โดนไปด้วย พวกปีศาจป้าๆที่ชอบนอนกลางวันแพ้แล้ว สิ่งนี้ทำให้คุณแม่ไม่พอใจแอคชั่นบีมของชินจังก็ใช้ไม่ได้ผล คุณแม่จึงวิ่งไล่ชินจังที่วิ่งหนีไปรอบๆคุณพ่อ แล้วเรื่องชินจังจอมแก่นเดอะมูฟวี่ตอนหน้ากากแอคชั่นปะทะปีศาจชุดรัดรูปนี้ก็จบลง